What is
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกบอีกแล้วนะคะ วันนี้กบมาช้อปปิ้งที่วอลมาร์ทนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ากบได้อะไรไปบ้างนะคะ เราไปเจอกันที่บ้านค่ะ
โอเคปิดประตูเตียงเลย
โอเคนะคะ ทุกคนกบมาถึงบ้านแล้วค่ะ น้ำสามีกบยังจะไม่เอาขึ้นไปนะคะ ทุกคนเพราะไม่มีมือนะ ซื้อ เดี๋ยว อันนี้ receipt อยู่นี่แป๊บนึง แวะซื้อ นี่ค่ะ ไม่แวะไม่ได้นะทุกคนจ๋า Tiger Sugar
ก็นี่ไง Tiger Sugar สั่งมาแล้วเนาะ
Tiger Sugar นะคะ อากาศร้อนมากทุกคนอ่ะที่รักไปทำหน้าที่ ทุกคนกบ อาทิตย์นี้จะก็จ่ายไปเยอะอยู่พอสมควรนะคะ ทุกคนจ๋าหันมาฝั่งนี้ดีกว่านะนี่ โอเค เรามาเริ่มกันเลย น้ำตาลนะคะ น้ำตาลถุงนี้อยู่ที่กี่พาวที่รักรู้ไหม มันเยอะมันใหญ่มากเลยนะ น้ำตาลถุงใหญ่มากเลยนะคะทุกคน อยู่ที่ 4.53 กิโลกรัมเหรออ้วน kg อ่ะ ใช่ไหมที่รัก ทุกคนมันหนักมากเลยนะ อันนี้คือไซส์ใหญ่ที่สุดในไม่มันไม่ได้ใหญ่ที่สุดหมายความว่าใหญ่อยู่ แล้วก็นี่ก็คือ ที่กบซื้อแทน ข้าวสารจริงๆอ่ะ จะไปซื้อข้าวสารที่ Costco นะคะ แต่ว่า โอ๊ย ข้าวสารมันจะหมดถังแล้ว แต่ว่ามันก็ยังเหลืออยู่ แต่ว่าเนื่องด้วย แม่ก็สอนไว้ว่า อย่าให้ข้าวสารหมดนะ อย่าให้ข้าวสารหมดหม้อหมดถัง ว่า
เจสซี่มาแล้วเจสซี่
<laughs> เอาชื่อลูกชาย เวลาสั่งของ เอาชื่อลูกชายไปเป็นชื่อ <laughs> เดี๋ยวดื่มน้ำก่อน อร่อยมาก ก็คือไปซื้อที่ Costco ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ ก็ คิดว่าซื้อมาเลยแล้วกัน ถุงนี้อยู่ที่ คิดว่า25 เหรียญใช่ไหมที่รัก ฮะ หนู23เนี่ยค่ะ จัสมิน อยู่ที่23 42นะ แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน
เห็นตรงที่เจสมาเยอะ
เหรอ ขนมของคุณอำนาจ สอง 3แล้วก็4นะคะทุกคนค่ะ แล้วกระดาษห้องน้ำกระดาษห้องน้ำเท่าไหร่คุณอำนาจจำได้ไหม อยู่อเมริกาเนาะก็ต้องใช้กระดาษห้องน้ำนะทุกคนถ้าเป็นบ้านเราก็ ใช้ สายฉีด ทำความสายฉีดชำระเนาะ อันนี้48ม้วน40ไม่ใช่48ม้วน12ม้วน คิดว่าเท่าไหร่ไม่แน่ใจคุณอำนาจเท่าไหร่รู้ไหม เออใช่10เหรียญใช่เปล่าวะ หนูขอโทษพูดไม่เพราะ ประมาณ10เหรียญนะคะทุกคน10เหรียญก็ประมาณ300กว่าบาท กระดาษห้องน้ำก็จะเป็นต้องซื้อนะคะมีช่วงหนึ่งที่สถานการณ์เนาะโหคนแย่งชิงกระดาษห้องน้ำกันเนาะโอ้จำได้เลย เดี๋ยวกบจะมีอะไรมาเมาส์ให้ทุกคนฟังอีกรอบนึง เดี๋ยวท้ายคลิป <laughs> สบู่นะคะให้คุณอำนาจ ไปหยิบสบู่ที่รักเธอไปหยิบสบู่นะเดี๋ยวเมียจะดูของดูกบเป็นคนชอบดูพวกในโซนพวกแบบ พวกเครื่องครัวนะคะแต่ชอบที่รักไปหยิบไปหยิบก็บอกว่าเนี่ยทีนี้เขาบอกว่าไม่มีหรอกที่รักมีอันนึงมันไม่มีที่เราใช้หรอกโอเคทีนี้พอผ่านไปโซนสบู่หนูบอกนี่ไงมะม่วง mango ที่รักมันหอมดีไม่มีที่รักมันไม่ใช่มะม่วงนะ <laughs> เดี๋ยวสำลักไข่มุกนะที่รักมันไม่มีมะม่วงนะที่รักนี่ไงมะม่วงเขาบอกไม่ใช่มะม่วงแต่พออ่าน mango อยู่ตรงไหนไม่รู้มองไม่เห็นอะ อยู่ตรงไหนนี่ไง mango <laughs> เบื่อผัวปะ เขาบอกว่ามีผัวเด็กก็เป็นแบบนี้ <laughs> กบอยากกินกบไม่ใช่กบอยากทำ กบเห็นเขาทำมันก็ดูไม่ยากกบก็เลยอยากทำนั่นก็คือ ชีสเค้กนะคะทุกคนชีสเค้กหน้าบลูเบอรี่นะกบก็เลยซื้อมา อยากทำทุกคนนี่ อันนี้ฟอยล์เป็น cup เป็นถ้วยจริงๆมันมีแบบสำเร็จรูปนะแต่กบอ่ะอยากจะทำเอง นะอยากทำเองอ่ะทุกคน ด้วยการเอาขนมอันนี้นะคะเป็นไปบดแล้วก็มาโอ้ยพูดแล้วก็อยากกิน แบบอยู่ๆก็อยาก แล้วก็อันนี้ฟอยล์นะทุกคนฟอยล์สำหรับ อบอาหาร นี่ซื้ออันนี้มาด้วย โอ้หัวทิ่ม เมล็ดผักชี กบจะมาโลว่ารู้สึกว่าอยากได้ก็เลยมาปลูก ได้กินไม่ได้จะได้กินไม่ได้กินก็เป็นอีกแบบนึงแล้วกันนะคะทุกคน <laughs> สามีมองหน้า จะได้กินไม่ได้กินก็แล้วแต่วาสนาโชคชะตานะ นี่ค่ะเนี่ยผักชีเนี่ยกบอยากไปซื้อมา คือมันเสียง่ายมากเลยผักชีเนี่ย เอามาหว่าน ได้กินโอ้ sorry ได้กินไม่ได้กินก็แล้วแต่โอ้ยมะนาวแพงมากโอ้ยมะนาวแพงแพงเกินไปแล้วแพงไม่ไหวแพงไม่ไหว สี่ลูกเนี้ยเกือบ2 เหรียญอะ2 ลูก 30 2 ลูก 30 4 ลูก 60 บาทอะ ทุกคน4 ลูก 60 บาทมะนาวแพงมาก แต่กบก็ยังคงจะต้องใช้อยู่เพราะว่ากบอะเป็นคนชอบที่รักปลดอันนั้นให้หนูด้วย มานี่ ปลดให้หนู
ทำมาเธอได้ what?
ไม่หนูกลัวที่เราไปวางกระเป๋าของหนูอะนี่ไม่ได้ปลดแป๊บนึงนะคะทุกคน กบอะกลัวสามีแบบเขาเป็นคนเก็บของเวลาเขามา แต่กบกลัวว่าเขาจะไปวางนี่แล้วมันจะไม่ มันจะ พังไง เมื่อกี้หนูพูดไปถึงไหนแล้วอะทุกคนอ๋อมะนาวเนี่ย มันแพงแค่ไหนกบก็ขออนุญาตบ่นนะคะทุกคนบ่นไปเถอะแต่กบก็ยังคงความรู้สึกว่าใช้มะนาวลูกนะคะเพราะว่ากบมันไม่ค่อยเมื่อก่อนกบมาอยู่อเมริกาแรกๆนะ ก็ยังติดนิสัยแบบใช้มะนาวสดเนาะพอมาอยู่กับ มาอยู่แรกๆนะคะก็ เขาใช้นะคะเขาใช้มะนาวขวดนะคะ ทีนี้กบก็เลยรู้สึกว่ามันแหลมมันหวานมันเปรี้ยวพูดผิดมันเปรี้ยวแหลมมันเปรี้ยวโดดไปมันเปรี้ยวแบบเปรี้ยวแหลมเปรี้ยวเลยแบบ แหลมแบบทีนี้กบก็เลยรู้สึกว่า ขอกลับมาใช้มะนาวสดเหมือนเดิมดีกว่ารสชาติมันก็นะทุกคน อันนี้ก็คือส้ม1 แพ็คค่ะ แล้วก็2 แพ็คค่ะทุกคน นี่ เราจะต้องใช้ครีมอันนี้ทำเป็น ชีสเค้กนะคะทุกคนเขาเรียกอะไรอ่ะที่รักจ๋าหนูไม่รู้อ่ะ ครีมชีสเหรอเขาเรียกว่าครีมชีสใช่ไหมที่รัก
เออไม่ใช่บอก
ไม่อันนี้มันเป็นไม่ใช่ butter
ครีมบอก อ๋อครีมบอก
อันนี้มันไม่ใช่ butter
อ๋อเขาเรียก
มันเป็นพวกครีมพวกเอามาทำขนม
เอ่อครีมชีส
สามีกบไม่รู้เรื่องหรอก
ครีมชีสเนี่ย
หนูบอกว่าครีมชีสไหมหนูบอกพูดถูกไหมเขามาทำขนมที่รัก
อ่า
สามีกบนางอยู่ที่นี่นานก็จริงแต่นางไม่ค่อยได้รู้เรื่องพวกนี้จริงๆนะกบบอกเลย นี่เกลือ ต้องขอบคุณสามีจริงๆกบไม่ได้เขียนแต่คุณสามีหยิบมาก็ถูกต้องแล้ว นี่ค่ะทุกคน วอลมาร์ทนะคะอยากบอกว่าร้านจีนน่ะแพงนะ ดูดีเท้าไก่น่ะทุกคนแค่3 เหรียญเองอ่ะ3 เหรียญ24 23 เซนต์ทุกคนถ้าเป็นร้านจีนงงมากร้านจีนอ่ะ แพ็คประมาณเนี้ย5 เหรียญ5 เหรียญจริงๆ กบก็เลยหยิบมา2 แพ็ค จะมาต้มตีนไก่ตำแตงอีกแล้วกบอ่ะ ทำไมเดี๋ยวนี้ทำไมเดี๋ยวนี้กินตำแตงบ่อยมากไก่อ้วนมากเลยอ่ะ ดิ แบบสุดยอดไหมอ่ะสุดยอด ซื้อมา2แพ็คค่ะทุกคน อันสุดท้ายก็คือไก่เป็นตัว ซื้อมาทำไมยังไม่รู้ อันนี้4 เหรียญนะไก่เป็นตัว ซื้อมายังทำไมยังไม่รู้แต่ว่าซื้อมา โอเคค่ะคุณอำนาจอยากพูดอะไร รักที่รัก รักที่รักใช่ไหม ราคาวันนี้กบจ่ายไปโอ้โห ทุกคนจ๋า หมดนี่ท่านท่านท่านแทนแทน ท่านท่านแทนแทนเยอะไหม เยอะหรือเปล่าคะ เหลือน้ำแพ็คอีก1แพ็คอยู่ ข้างล่างนะคะทุกคน วันนี้จ่ายไป120 เหรียญ โอ้ ก็ยังดีมันก็ได้ถามว่าได้เยอะไหมอาหารไม่ได้เยอะเลยอาหารมีแค่ตีนไก่กับไก่ ที่รักไม่มีอะไรไหนที่รัก ถ้าเป็นอาหารก็มีแค่ตีนไก่กับไก่กับข้าวสาร มีส้มมีผัก ดูดิ 3,000 ก็เท่าไหร่เอ้ย100ก็ 3,000 20 เหรียญก็600 3,600ทุกคนได้แค่เนี้ยโอเคกบจะมาเมาส์นิดหน่อย ทุกคนที่กบเคยเล่าพูดบอกทุกคนไปเนาะเรื่องอะไรอะเรื่องที่เขาแบบว่ามีโจรเข้ามาขโมยของ ในอพาร์ตเมนต์อะ ทีนี้เสร็จมันก็จะมีพนักงานที่มาซ่อมแอร์นั่นแหละเขาก็จะมาซ่อมแอร์แล้วสามีกบ เขาก็จะคุยกันนู่นนี่นั่นกบก็เลยแบบ แบบกบแบบเป็นคนแบบ กบแบบเป็นคนแบบนี้แหละกบก็เลยบอกสามีว่าเธอที่รักเธอลองคุยกับเขาดูซิว่าเขาอะมีมาตรการอะไรป้องกันที่ไม่ให้แบบว่าคนมาขโมยของของเราอะไรแบบนี้เขาจะมีกล้องไหมเขาจะมีอะไรไหมเพราะว่าเราอะมีสิทธิ์ที่จะถามเพราะว่าเราอะเช่าอพาร์ตเมนต์ที่นี่อยู่สามีก็บอกเธอจะไปถามเขาทำไมเขาไม่ถามเธอจะไปถามเขาทำไมที่รักมันไม่ต้องไปถามเขาหรอกนะเขาก็จะแก้ไขเองถึงไม่แก้ไขแต่เขาก็จะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่เขาที่หนูก็กบก็เลยบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราควรที่จะถามเพราะมันเป็นความปลอดภัยของเราทุกคนว่าจริงไหมคะ ถ้าเราถามอย่างน้อยเรารู้อย่างน้อยเรายังได้บอกเขาว่าโอเคฉันกลัวนะคือเราอะมีสิทธิ์ที่จะถามเพราะเรามีสิทธิ์เราเป็นคนเช่าอยู่เรามีสิทธิ์อันนี้กบเป็นคนที่แบบ กบอาจจะยอมรับว่าบางข้อกบอาจจะแบบว่ากบแบบชิลแต่บางอย่างกบไม่ชิลอ่ะกบบอกเลยทุกคนบางอย่างกบเป็นคนที่แบบว่ามันจะต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะแต่บางอย่างก็คือไม่เป๊ะก็ได้ไม่เป็นไรแต่เรื่องแบบนี้กบซีเรียสกบบอกเลยกบเป็นแบบซีเรียสมากทุกคนแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ ทีนี้เขาก็บอกว่าไงรู้ไหม ทีนี้คำตอบที่ได้ก็คือ ก็บอกไปแล้วอ่ะ เขาจะฉันอพาร์ตไอทางออฟฟิศเขา ติดกล้องทางเข้าและทางออกเขาติดมา ทางเข้าและทางออกทีนี้กบก็โอเคกบคิดในใจ ขอโทษนะคะทุกคนกบขอโทษนะคะมึงจะรู้ไหมมึงติดเข้าทางเข้าและทางออกโจรมันอยู่ตรงแถวที่จอดรถมึงไปติดทางเข้าและทางออกขอโทษนะคะทุกคนที่หนูพูดไม่เพราะ คือมึงคิดมึงติดแบบนั้นแล้วมึงจะรู้ไหมใครเป็นโจร กูงง กูงงมากกูงงกับคำถามกูงงคำตอบติดแล้วติดกล้องข้างหน้าอะไรพูดมา
ลองลุงตู่มาหานะ
อะไรลูก แล้วก็มีข้อหนึ่งเดี๋ยวพูดข้อนี้มันเสร็จก่อน เดี๋ยวนี้เสร็จปุ๊บกูงงมึงบอกว่ามึงติดกล้องข้างหน้าฉันเขาติดกล้องข้างหน้าแล้วก็ติดกล้องทางออกเขาจะได้รู้ว่าใครเข้ามาทุกคนรู้ว่าหมายความว่าใครเข้ามาเขารู้ว่าใครเข้ามาคนหน้าตาเป็นแบบนี้แบบนี้ใครออกหน้าตาเป็นกูถามมึงหน่อยเถอะ แล้วมึงเห็นโจรไหมโจรอ่ะโจรที่มันโจรมันเป็นโจรมัน โจรอ่ะมึงเห็นมันหรอว่ามันอยู่ตรงไหน มึงเห็นคนเข้าคนออกก็จริงแต่มึงเห็นไหมคนไหนเป็นโจรโอ้ยกบงงมากกับ กบขำอ่ะทุกคนกบแบบขำ อยากให้เห็นหน้ากบจังเลยวะ <laughs> กบขำจริงๆแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บทุกคน แล้วอีกข้อหนึ่งเมื่อวาน <laughs> ทุกคนเมื่อวานนี้กบอะเข้าไปหลังบ้านแล้วก็มีคนคนหนึ่งเข้ามาเม้น ในมันด่ากบอะคือทุกคนมันด่ากบใช้คำแบบ ด่ากบอะทุกคนด่ากบแบบคำหยาบคายมากเลยนะแล้วก็เป็นแบบคล้ายๆว่าเป็นคล้ายๆไม่มี account อะเป็นแบบเป็นพวกแบบ คือสร้าง account มาเพื่อด่าคนเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะไม่มีโปรไฟล์ใดๆทั้งสิ้นตอนแรกกบโมโหมากเลยนะตอนที่กบเริ่มอ่านบรรทัดแรกด่ากบแบบใช้คำแบบ แล้วเสร็จปุ๊บ ไม่ต้องมาสอนกูบ้าบ้าอะไรแบบนี้ แล้ว มึงเป็นพวกของ มึงเป็นพวกต่อเต่าสลูไม่เอกอะทุกคน <laughs> มาเกี่ยวอะไรมาเกี่ยว เป็นพวกของต่อเต่าสลูไม่เอกอะทุกคนบ้าหรือเปล่าเป็นพวกอะไรในคลิปวิดีโอกบไม่เคยพูดถึงคนนั้นเลยอะทุกคนกบงงมากอยู่ๆมาพูดแบบนี้ทีนี้สามีก็บอกว่าในคลิปน่ะเธอทำอะไร ในคลิปอะที่รักเธอทำอะไรทำไมเขาด่าเธอ ทำอะไรคลิปอะไรคลิปเฝ้านก คลิปดูนก คลิปดูนกทุกคนคลิปดูนกที่มันมาฟักไข่ระเบียงกบอะจำได้ไหมคะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับต่อเต่าสระอูไม้เอกนะมันเกี่ยวอะไร บ้าหรือเปล่า
อย่าพูด
มันเก็บ ตอนแรกอะที่ทุกคนตอนแรกกบพนักงานเก็บก็เก็บดีดีเนาะ เก็บแล้วเขาจะดูอะไรให้เขาดูพื้นเหรอที่รัก
ดูตัวเองเนาะ
ดูอะไรหนูนั่งอยู่ข้างๆไม่ที่รักมันจะเกี่ยวอะไรกับเขาดูนกมันคนละเรื่องมันจะมาด่ากูมันก็ด่าตอนแรกกบโมโหมากเลยนะแต่พออ๋อโอเคมันคงไม่ได้มันก็คงผ่านมาแล้วมาด่าน่ะระบายอารมณ์อ่ะแล้วก็ไประบายคำพูดระบายความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ไป
เล่าออกไป
โอ้ยทุกคนโอเคกบยาวมากเลยคลิปนี้ได้คุยด้วยมันก็เลยยาวโอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะทุกคนขอบคุณนะคะทุกคนที่รับชมค่ะ mini heart นะคะขอบคุณรักษาสุขภาพด้วยนะคะอากาศบ้านเราร้อนมากทุกคนดื่มน้ำเยอะๆนะร่างกายจะได้เย็นนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพดีๆอากาศร้อนจริงๆดื่มน้ำเยอะๆนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะบ๊ายบายรักทุกคนค่ะ